มาครับ ทดสอบหูทิพย์ในการฟังคอร์ดกีตาร์ครับ น้องเพนดูซิเรียนกีตาร์มาแปด
แปดชั่วโมง
ครั้งแปดชั่วโมง จะจำเสียงคอร์ดได้ไหมอ่ะมาคอร์ดแรกครับง่ายๆเลย ไม่ต้องดูนะ
C
คิดดูดีๆทำไมเสียงมันเศร้าๆ มันต้องเป็นคอร์ดประเภท minor ใช่ไหม น่าจะเป็นคอร์ดอะไรครับ
แป๊บนึงนะ E minor
ไม่ใช่ อ่ะ ให้ตอบอีกหนึ่งครั้ง
ก็ น่าจะ
อ่า
A
อ่า A minor ถูกต้อง อ่า โอเค คอร์ดต่อไปครับ
อะไรอ่ะ
อ่า ฟังเสียงแล้วมันดูแล้วมันสดใส น่าจะเป็นคอร์ดอะไร คอร์ดอะไร
C
อ่า คอร์ด C ถูกต้อง โอ้ยังทำยังยังได้อยู่ โอเค ไปถูกตัวสองข้อเด้อ ต่อไปคอร์ดนี้ครับ
อืม
ฟังจากคอร์ดแล้วมันดูเศร้าๆ มันน่าจะเป็นคอร์ด minor คอร์ดอะไรเอ่ย
C seven
เฮ้ย ใช่ไหมน่ะ
C
ซี เซเว่น ไม่ใช่คอร์ด minor
B minor
ไม่ไม่มีเพ
เอ้ย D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  minor
ลง ไม่ใช่
อันไหนอะจำชื่อเรียกไม่ได้อะ
คอร์ดคอร์ด minor
คอร์ดคอร์ดที่มันเป็นเนี้ย
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ คอร์ด อันนั้นคือคอร์ดอะไร
จำชื่อไม่ได้อ่ะ D minor
ไม่ใช่ ผิด อ่า ต่อไปครับ ฟังคอร์ดต่อไป ผิดไปหนึ่งข้อจากสามข้อ ต่อไปคอร์ด
G
โอ้ ทำไมดูมั่นใจแท้
มั่นใจมาก G
<laughs> อ่ามาคำอ่า ข้อสุดท้ายครับ คอร์ด
อะไรอ่ะ ก็มันเหลือคำตอบสุดท้ายก็ต้อง D minor
อ่า ถูกต้องครับ D minor